ต้มสุกแล้วจ้าเปื่อยแล้ว เสียมาซอย ซอยแล้วก็จังสิไปต้มใหม่อีก มื้อนี้จ้ะ นี่แต่ตอนใหญ่ๆโอ้ยนุ่งกันสูงโพด พุ่นน่ะพุ่นน่ะเปื่อยเปื่อยจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่นี่เปื่อยหลาย ซอยก่อนจ้ะ ซอยจังสิไปต้มอันใส่น้ำใหม่อีกว่าเนี่ย น้ำพริกก็เฮ็ดแล้วล่ะจ้ะเบิ่งนี่ เบิ่งเบิ่งซิเบิ่งก่อนนะจ้ะ สุดยอด เอาอีกขั้นหนึ่งก่อน
อันนี้นะ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจิ้มแจ่ว อืม แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ก็
ซอยแล้วก็สิไปต้มใส่เครื่องบาดเนี่ย สดน้ำมันน้ำ <coughs> ต้มใส่เครื่องสดน้ำ
กูเอามา ตรงนี้
ต้มใส่เครื่องสดน้ำร้อนๆ <coughs> ต้มเปื่อยแล้วจ้า นี่ ซอยบางๆ โอ้ยสุดยอดคักจ้าแจ่วก็แซ่บหลาย แซ่บหลายแจ่วก็ได้ ไปปรุงใส่น้ำมันบาดนี้จ้า ไปปรุงใส่น้ำสดน้ำแล้วบาดนี้ ปรุงใส่น้ำ อืมแซ่บหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ต้มปากน้ำ สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย ต้มปากน้ำไปทาพ่อใหญ่จ้ะพ่อใหญ่ยังบ่ทันมาท่านเลิกงาน ท่านได้เลิกงานอยู่พ่อใหญ่ ต้มไปทา
แม่อบหนู
แม่อบหนูเจ้ากับบ่ทันเลิกงานคือกัน
แม่ อบหนูไม่ เลิกงาน
โอ้ยสุดยอดสุดยอดทั้งแซ่บ ต้มไปเปื่อยแซ่บหลาย